เอาตอนคืนโน่นตอนคืนโน่นตอนคืนโน่น
เอาเอาแบบสดๆเหมือนวันนั้นก่อน
ว้า
อายอ่ะ
เหมือนแบบ
เป็นเสียงหลบนะคะ
พี่เมย์ในวงรอบได้ก็
ของ
ชาชาพี่เมย์ อยู่
ไม่ปาก
ป้าลูกกันหัวมาสั่นส่วนไม่
พี่จะ
ดีตาดู
เก็บอาการได้ดีเลยมัน
ที่เลีย
กูก็เมื่อยน้ำ
เก่งที่เลียบนหัวเอาคนนี้ตายเอา
กระดานนกใครไปเขาเป็นได้
มาตอนจนแล้วยังค่อยหัวคือ
หนูทั้งเลือดโตนน้องไหมยูกิแบบ
อ่ะคือคือมันเป็น feel จริงหนูหนูไม่ได้แกล้งใช่ไหมลูกมันเป็นจริงๆใช่ไหม
ก็หนูก็คิดว่าตัวเองจะเป็นเสียงสูงได้
เออ
หนูก็เลยใส่เต็มเสียงเลย แต่ที่หนูไม่ได้ หนูไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้น
ว้า
หนูก็จะว่ามันจะออกมาเป็นโอเปร่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ว้า
แต่มันไม่โอเปร่า
พอมันออกมามันก็เลยเป็นโอเปร่า
ฉันนั้น
เขาหัวแตกโค
สำหรับใครที่ดูช่องนะครับอยู่ก็ออกมาเข้าในมันใช้แฟนเพจเลยนะครับตอนนี้
หนูก็ได้ยินเสียงอย่างเล่นนอกจากเสียงหัวเราะเพราะเรา
ใครที่เข้าช่องนะครับนะครับ
แต่มันสนุกนะมันน่ารักนะ มันไม่ได้มันไม่ได้น่าเกลียดแล้วมันน่ารัก มันเป็นมุมของหนูเลยไง เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นฉากแบบซีนแบบไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ตลกไลฟ์ฮาๆอยู่แล้ว
น้องอักหัว
ดิแม่ดิจ้ามันกองมันตัดให้ น้องหัวตั้งแต่ว่าแรกจนสุดท้ายน้องลองต่อไป
นี่คือบอกว่าคนสมัยเก่าอย่างทุกผู้ทุก
สนุกมากเมื่อนั้น
อ๋อเราคนเราหมอลำเก่าเนาะ นี่
โอ้ยฟิลเตอร์ก็จะมาคิวขาวเนาะ ปั๊บไปไม่ดู
เดี๋ยวมันงามแล้ว
ตอนนี้ก็เจ้าแยกบ่ออกเลยว่ายูกิก็ดอกไม้เป็นคนไหนต่อคนไหนบ่ว่าดังกับปากกันบ่มีแหม
ก็พี่น้องค่ะมุมน่ารักน่ารักของอีลาตอนซ้อมเสร็จนะคะ ก็มาไลฟ์สดช่องคนนั้นพี่ๆคนนั้นพี่ๆคนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ไลฟ์ช่องของพี่แบงค์นนทชัยนะคะ กับพี่ดอกเหมยค่ะ ก็มาพูดถึงประเด็น
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ที่ โอเปร่าเสียงต่ำเสียงสูงเพลงร้องคู่นะคะ รักคนมีสองคนนะคะ น่ารักมากมายเลยค่ะ คลิปนี้ฝากความน่ารักอีลาไว้แค่นี้นะคะ
ไอ้ มาลาสิไปจำบทแล้วลาลืมบท
ไม่บอกพี่บอกอันนี้ก็ต้องบทก่อนไง
หนูไปท่อง
เหมือนบังคับไหม
ซาร่าฮาริโย
หมดหมดฉากเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเข้ามา
ของพี่โอ้ย
อ่ะทำเสียงทำเสียงสองแบบพีน่ารักหน่อยทำเสียงสองพีน่ารักหน่อย
น้องยูตอนนี้ไปซ้อม ซ้อมน้องยูไปซ้อมครับ
นางเอกจะได้ออกอีกไหมคะ
พี่ไม้พี่ไม้ก่อนเรียกหาพี่ไม้ก่อน
พี่มา
ดอกไม้ ดอกไม้เล่นแบบนี้
อย่าคิดว่า
ตลกมากครับ
จำบท
อันนี้แสดง
อย่าคิดว่า
บ้านห้องเลย
โจรขึ้นหัวยี่โมงดับ
ไม่นี่รับบท
บ้านอยู่สามสับปูน
ก็คือมึง
ไม่นี่หนูรับบทเป็นลูกของยูกิ
ดอกไม้
พยายามสิขึ้นไป
ดอกไม้สวยน่ารัก
ขอบคุณมากนะคะ
กำลังซ้อมบททวนทวนคำพูดในบทนะคะทุกคนค่ะ โอเคให้อีหลาทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ
เพราะว่ามึงเป็นลูกพ่อกันส่วนแม่กูก็เป็น
อ่านหนังสือออก